ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Stardew valley อีกครั้งนะ อันนี้ก็ปกติก็ว่าจะไม่ลงคลิปอะไรแล้ว สอนไปเกือบหมดทุกอย่างแล้วก็ เอามาลงนิดนึงละกัน ก็ บังเอิญคิดได้ว่าไอ้บั๊ก ที่แบบ บั๊กที่เดินขอบแมปอะ ที่เคยสอนไปคลิปที่แล้วอะ มันเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ ก็เลยจะมาสอนอีก จะมาแนะนำไม่ใช่สอนอะไรมาก เอาหมาขวางทางอีก โอเค ก็เดี๋ยวขอทำบัคเดอะแฟตนิดนึงแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว นี่นะครับ บั๊กนี้ก็เป็นบั๊กที่จะใช้หาเงินใน จริงๆมันทำฤดูไหนก็ได้แหละ แต่ว่าหน้าหนาวไงว่างๆก็ไม่มีอะไรทำกันใช่ไหม ก็จะเอาบั๊กนี้ ไปใช้ก็ได้ มันก็หาเงินได้ดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมขอทำวาร์ปกลับบ้านสักอันหนึ่ง น้ำผึ้ง โอเค ไปเลยที่ทะเลนะ โอเค ปกติก็หน้าหนาวก็จะทำบั๊ก ที่ขุดของกันใช่ไหม ขุดพวก สโนว์แยม วินเทอร์รูท ไปขายกันอะ มันก็ได้วันละประมาณ หมื่นสองหมื่น อะไรอย่างงี้ ก็ไอ้บั๊กเนี้ย พอจะทำให้ดูมันก็ไม่เคยจะขุดได้เลย นี่นะ ก็บั๊กหน้าหนาวตามปกติทำอย่างนี้ใช่ไหม ทำแล้ว โอ้ยโทษ ผิด <laughs> ขุดผิด คือขุดเจอแล้วก็ขุดขึ้นไปเรื่อยๆนะ โอเค ก็ได้วันหนึ่งประมาณ หมื่นสองหมื่น แต่ว่า จะมาสอน การใช้บั๊ก ดาบฟัน หรือเคียวฟันน่ะ โอเค คือบั๊กนี้มันจะทำให้เราเดินอ้อมไปตามขอบแมปได้ใช่ไหม แล้วก็ อย่างแมปเนี้ยมันเป็นทะเลถูกปะ แล้วเวลาเราเดินอ้อมไปเราก็จะเดินบนทะเลได้เลย เดี๋ยว โอเค รอฟันแป๊บนึง ก็ถามว่าทำไมถึงใช้เคียวก็บอกไปแล้วนะในคลิปที่แล้ว คือดาบมันชอบหันหน้าไปอีกทางหนึ่ง ก็เลยใช้เคียวดีกว่า ชัวร์กว่า โอเคนะ พอเราฟันขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย เราเดินมาข้างๆได้ นี่ แต่ว่าบั๊กเนี้ยมันจะต้องใช้ เงินลงทุนค่อนข้างเยอะนะ แคปพอตอันละ 1,500 ก็คิดดูกี่อัน ถ้าอยากได้เยอะๆก็ว่างจัดทั้งวันก็วางไปเถอะเนี่ย วางไงก็ได้ วางๆตามใจเราเลย เนี่ยนะ ได้หมดเลยนะ โอ้ เดินมาหาฟองเล่นเหรอ โอ้ <laughs> นี่ก็ได้นะ ตก ชิวๆเลย ลงมาฟอง อยู่ข้างบนนี่คงเหวี่ยงมาไม่ถึงแน่นอน เรามาตกปลาให้ดูทำไมเนี่ย ไม่เกี่ยวเลย โอเค ก็คือที่จะแนะนำก็ประมาณนี้ โอ้โห เอาความมารีน2อัน คือเอาแคปพอร์ตมาวางตามนี้ใช่ไหม แล้วก็ลงมาเก็บ แค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวไปดูที่อื่น มันไม่ใช่แค่ที่ทะเลอ่ะ คือที่แม่น้ำ อะไรอย่างงี้ก็ทำได้ เอาออกไม่ได้ ขอวาร์ปอีกทีแล้วกัน ก็คือแต่ถ้าทำก็พกวาร์ปมาด้วยนะ เผื่อแบบ พลาดเหมือนผมเมื่อกี้ คือพลาดแล้วแบบติดบั๊กเดินไปไหนไม่ได้ ก็โอเคพกวาร์ปกลับบ้าน วาร์ปไปไหนก็ได้ จริงๆก็ติดวาร์ปกลับบ้านไปด้วย เผื่อทำแล้วดึก ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าที่แม่น้ำมันก็ทำได้นะ ฟันแป๊บนึง ไม่อยากให้พลาด เอาชัวร์ๆดีกว่า เดี๋ยวต้องมาทำ2รอบ เสียเวลา โอเค เอา อยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่นะ ก็เนี่ย ทำอย่างนี้ก็ได้ วางในแม่น้ำ ตรงนี้มันเดินไม่ได้นะ พวกหินนะ ใช่ปะ คือก็ ว่าไม่เกี่ยว เกี่ยว ตรงนี้เดินไม่ได้ ทำไม ติดอะไร ตรงนี้ก็ติด อะไรไม่รู้ โอเคเนี่ย ก็วางไปเลยได้ทุกที่ ในแม่น้ำ เนี่ยเห็นไหม วางได้ ตรงนี้เดินทะลุไม่ได้นะ ก็ฝั่งนี้ได้ปุ๊บ ฝั่งนี้รู้สึกจะมีแม่น้ำเหมือนกันนะ นี่ไง เนี่ย ตรงนี้ก็ได้ ต้องวางให้มันเดินได้ ยังไงก็ได้ อ่ะ เนี่ย ก็ตรงนี้ก็วางเรียงไปเลย ตามใจชอบ ยังไง ก็ประมาณนี้นะ ก็ รวยแน่นอน ไม่ต้องห่วง สำหรับคนที่อัพสายตกปลามาก็ น่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ลงทุนก็เยอะ ได้แต่ขยะ ก็ ไม่รู้สิ ก็แนะนำประมาณนี้ละกัน คลิปนี้ก็ โอเค กลับบ้าน แล้วก็ผมก็ ขอทิ้งท้ายคลิปไว้นิดนึงละกันก็ ไอตรง ร้านค้าท่อระบายน้ำนะ คือแบบในวิกิมันก็ไม่มีบอกใช่ไหมว่าวันไหนมีขายอะไรก็จะมาพูดให้ฟัง มันก็สั้นๆไม่มีอะไรมาก นิดนึงเพิ่มนิดนึง เผื่อใครอยากรู้ <coughs> นี่นะ ตรงนี้เลย วันนี้วันอะไร วันจันทร์ขายสลาม โอเคนะ วันอังคารขายอมนิจิโอดหรือหินไม่มีอะ หินที่เอาไปเคาะกับคินอะ อมนิจิโอดนะ วันพุธเป็นปลา วันพฤหัสมิกซีด วันศุกร์ อิริเดียมสปริงเกอร์นะ วันเสาร์เป็นอาหาร วันอาทิตย์เป็นปีกค้างคาวนะครับ ก็ประมาณนี้ สรุปให้ฟังประมาณนี้เลย แล้วมีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วแหละ ก็หมดแหละ แค่จะมาบอกว่าเนี่ย บั๊กนี้ก็เอาไปใช้กันได้ ใครที่ อยากหาตังค์หน้าหนาวว่างๆก็ไปวางเล่น แต่ก็คือถ้าจะลงไปเก็บก็ต้องทำบั๊กทุกครั้งอะ ฟันไปใหม่ ลงไปเก็บ แค่นั้นเอง โอเคครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ โอ้ เวล25เองเหรอ เล่นมาตั้งนาน โอเค คือเวลตรงนี้คืออะไรไม่รู้ ก็ รู้สึกว่า ความเซียนจะวัดกันที่เวลนี้เลย เพราะอย่างอื่นมันก็เท่าๆกันหมดแล้วแหละ ใครเล่นนานก็เวลเยอะมั้ง ผมเวล25เองก็ไม่เยอะนะ ในความคิดผมก็โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะ ก็ พวกบั๊กกับก็พูดอีกรอบนึงเลยแล้วกัน เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะ คือพวกบั๊กกับพวกมอดต่างๆนะครับ ใครจะใช้อะไรก็เรื่องส่วนตัวของแต่ละบุคคลก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าก็ใช้แต่พอประมาณละกัน ไม่งั้นเดี๋ยวเกมมันจะไม่ค่อยสนุกนะ เพราะว่ามันก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้ทำแล้ว เพราะว่าเราโกงไปหมดอะไรเงี้ย เช่นบั๊ก เอ้ย เช่นมอด พวกโกงตังใส่ของอะไรเนี่ย อย่าไปใช้เลย จริงๆ แบบเดียวก็หมดสนุกแล้ว โอเคนะครับ ก็โอเค บ๊ายบาย